ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการ สร้าง สร้างภาพยนตร์ด้วยโปรแกรม Google Earth นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องโหลดโปรแกรม Google Earth นะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า G Google นะครับผม Google Earth อ่าแล้วก็ จะกด Pro Download หรือว่าดาว Google Earth ธรรมดาก็ได้ครับ เดี๋ยวมันเจอเองเนาะนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวแรกนะครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด Google Earth Pro นะครับ นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ยอมรับและดาวน์โหลดนะ แล้วก็ดาวน์โหลดมันสักพักหนึ่งดาวน์โหลดไปแป๊บหนึ่งพอมันเสร็จปุ๊บก็ดับเบิลคลิก ติดตั้งเรียบร้อยแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไอคอนตัวนี้มานะครับ นี่ Google Earth นะครับ ให้นะครับให้คลิกคลิกเข้าไปที่ตัว Google Earth ตัวนี้นะครับ Google Earth Pro นะครับ เอาเป็นตัวที่เป็นแอปนะครับ อย่าไปกดในโปรแกรมในเว็บนะครับ ตัวนั้นจะเป็น Google Google Map นะครับ เราใช้ Google Earth Pro นะครับ นี่นะครับอ่า พอกดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ นะเราสามารถหมุนนะครับ หมุนลูกโลก หมุนอะไรได้ตามสบายนะครับ จะทำเอฟเฟกต์ทำอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้หมุนนะเห็นไหม แล้วก็ไปตัดต่อจะทำแบบมุมไหนต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้เผื่อใครจะเอาไปทำ สารคดีอะไรต่างๆนะครับ ซูมเข้านะครับ ไปยังทวีปต่างๆนะ หรือว่าจะเข้าดูประเทศไทย เราอยากจะเข้าไปแบบนี้เห็นไหมเราก็ค่อยซูมเข้าไปนะครับ นี่นี่คือการแบบคล้ายๆการดู motion ของมันนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาสร้าง อ่า <coughs> เรามาดูองค์ประกอบของมันก่อนนะครับเนี่ยนะครับ เนื้อหามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนื้อหามันก็จะเป็นพวก sightseeing นะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการทัวร์ชมสถานที่ต่างๆ ข้อมูล มีประกาศ มีกรอบป้ายชื่อนะครับ มีการบอกค่าพิกัดนะครับ เนี่ยเป็นเส้น ภาษาเขาใช้ภาษาไทยนะครับ เป็นเส้นรุ้งเส้นแวงนะครับ ก็คือเส้น latitude longitude นั่นเองนะครับ หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นระบบพิกัดอื่นก็ไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเลือกนะครับ นะครับ เลือกเป็นองศาลิปดา ฟิลิปดา องศาลิปดา ทศนิยม พิกัดกริด ยู ที เอ็ม ต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกได้ให้มันแสดงผลแบบไหนก็ได้นะครับ อ่าผมจะยกเลิกไปก่อนเนาะนะครับ อ่า ครับต่อไปนะครับเราก็จะสร้าง วิดีโอนะครับ สร้างวิดีโอก็คือการจะ ทำเป็น คล้ายๆว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หรือว่าจะเอาไปเป็น story เป็นเรื่องราวอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะเริ่มสร้างตั้งแต่ อันนี้ครับใช้เครื่อง เครื่องมือตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าเนี่ยครับเป็นรูปเป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ เราก็กดมาเห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มให้เรากด Record นะครับ ตรงเนี้ยนะครับกด Record เนี่ยนะครับ มันจะบันทึกหน้าจอที่เราเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยนะครับ สมมุติว่า ตรงนี้นะครับเราจะ ให้ลูกโลกมันเคลื่อนมานะครับ ให้มันค่อยๆ ไหลซูมเข้าไปที่ประเทศไทยนะครับ เราอาจจะมีมุมมุมมุมภาพที่เป็นแบบระดับโลกก่อนนะครับ เราอยากให้มันค่อยๆซูมประเทศไทยเราก็พิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ จังหวะซูมกับจังหวะกดวิดีโอต้องบันทึกพร้อมๆกันนะครับ มันจะได้ซูมสวยๆนะครับ ประเทศไทยนะครับสมมุติว่าเราจะค้นหาตรงนี้ละนะครับ เราก็กด เราก็อาจจะกด Record รอไว้ก่อนนะครับ ขึ้นสีแดงแล้วนะครับ ตรงนี้ Record แล้ว จะเห็นว่าตัวเลขเริ่มเริ่มวิ่งแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ค้นหาครับ <coughs> พิมพ์คำว่าประเทศไทยครับ เห็นไหมเนี่ยไหมลูกโลกมันจะซูมเข้ามาอย่างนี้ นั่นแหละครับ เห็นไหม อ่า มันก็จะโฟกัสเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ อ่าผม stop ไว้ก่อนนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างนะครับที่เราที่เราลองทำซูมเมื่อกี้ เนี่ยเราบันทึกไว้เมื่อกี้ละเดี๋ยวมันจะ save ลงได้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือการที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะซูมเข้ามาที่ตัวประเทศไทยเลย นะครับ อ่าโอเคนะอ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะซูมเข้าไปที่ อ่าแหล่งหรือที่เป็นสถานที่สำคัญละกันนะครับนะเดี๋ยวดูซิว่าอาจารย์จะพาไปที่ไหนนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่าสร้างคล้ายๆเป็นเป็นหนังสามมิติ เป็นคลิปสามมิตินะครับ เราก็จะเริ่มนะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ยครับอาคารสามมิตินะครับ แล้วเราก็อาจจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า ที่ไหนบนโลกบ้างที่มันมีข้อมูลสามมิตินะครับ ถ้าถ้าเป็น เมืองสำคัญในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแทบจะทุกประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเทศอังกฤษประเทศเยอรมันอะไรพวกนี้นะครับ มีมีเป็น อ่ามีมีลักษณะเป็นอาคารที่เป็นสามมิติกันเกือบทุกอาคารเลยนะครับ ญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับนะอ่าแล้วก็คราวนี้เราเราติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยตรงนี้ที่ชื่อว่าอาคารสามมิตินะครับ แล้วคราวนี้เราจะไปดูสถานที่นะครับ อ่าเราก็พิมพ์เข้าไปว่า อ่าสมมติว่าเราอยากไปดูนครวัดนครธมเนาะภาษาอย่าลืมดูภาษาอังกฤษก่อนละกัน ถ้าเกิดถ้าพิมพ์ภาษาไทยไปไม่เจอเนี่ยนะครับให้ลองไป search ใน Google แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่าพิมพ์อังกอร์วัดนะครับเห็นไหมจะขึ้นมาแล้วนะครับอังกอร์วัดก็คือนครวัดนะ นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมถ้าเราจะทำเริ่มบันทึกวิดีโอนะครับ เราอาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆสั้นๆแล้วเอามาเรียงต่อกันก็ได้นะครับหรือจะทำเป็น story แบบเป็นคลิปเดียวเลยแล้วก็ยาวไปโดยที่เราก็ทำเป็นช็อตช็อตช็อตของมันว่าอย่างเช่นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมของประเทศกัมพูชานะครับแหล่งวัฒนธรรมได้แก่นครวัดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเห็นไหมเราก็ต้องมีการเปิด เปิดกล้องรอก่อนนะครับนี่นี่นะครับไปที่ กดที่รูปกล้องนะครับอ่ากล้องขึ้นมาแล้วนะครับคราวนี้กดกล้องรอไว้เลยนะครับเพื่อเราจะได้อ่าสมมติว่าตอนนี้มุมตอนนี้ซูมอยู่ระดับ ระดับไกลมากนะครับอยากให้มันค่อยๆซูมไปเพื่อเพื่อให้ได้ภาพสวยๆนะครับเราก็พิมพ์ตรงนี้ไปว่า อังกอร์วัดนะครับอยู่ที่เมืองเสียมราชนะครับกัมพูชานะครับกดค้นหาครับพอกดค้นหาปุ๊บอ่ากด start ก่อน record ก่อนละกันนะครับ อ่าจากนั้นกดค้นหาครับคราวนี้ อ่า เห็นไหมอังกอร์วัดก็จะวิ่งซูมเข้ามาหาเราในมุมช็อตที่เราต้องการฟืบนะครับ อ่าจะเห็นว่า นครวัดเนี่ย มีรูปร่างเป็นสามมิติทำยังไงถึงจะให้มันหมุนออกมาเป็นสามมิติในแนวตั้งได้นะครับก็กด Control ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ใช้เมาส์เลื่อนครับ เมาส์ก็คือกดกดกดซ้ายค้างไว้แล้วก็ยกมันขึ้นนะครับ ยกมันขึ้นแล้วก็ปรับมันให้ได้มุมเป็นองศาที่มันสามารถเป็นแนวตั้งได้นะครับ นะเพื่อเราจะได้ปรับออกมาให้มันเป็นสามมิตินะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับเออนะครับเห็นไหม หลายๆประเทศนะครับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของโลกเนี่ยเขาจะทำเป็น ทรี ดี ไว้หมดเลยนะครับนะค่อนข้างสวยงามนะครับในประเทศไทยเราก็จะมีอย่างเช่นวัดพระแก้วนะครับลองลองลอง search เข้าไปดูนะครับ นะครับอ่าเนี่ยนะครับเราก็ซูมเข้าไป เราก็อาจจะใช้การอธิบายนะครับอ่าอย่างวันนี้เรามาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์อ่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อ่าได้แก่นครวัดนะครับนครวัดนครธมซึ่งมีอารยธรรมเก่าแก่โบราณนะครับอ่าเราก็ทำเป็นสื่อเป็นสามมิติขึ้นมานะครับ อ่าเวลาเราไปสอนนักเรียนหรือเอาไปใช้นะครับมันก็จะ สร้างความน่าตื่นเต้นให้กับผู้เรียนนะครับ เห็นไหมเราก็ปรับให้มันสวยงาม แล้วก็หมุนไปนะครับเนี่ยเห็นไหมการที่เราทำไว้เงี้ยเห็นไหมมันจะบันทึกเป็นวิดีโอให้เราเลยนะครับ อ่าจากนั้นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ stop record ครับ อ่าเราจะหมุนไปมุมไหนก็ได้นะครับหมุนก็กด Control ครับอยากหมุนซ้ายหมุนขวา เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับอาจจะเข้าไปดูเนี่ยอ่าเมือง นครวัดเป็นอย่างนี้นะนักเรียนนะครับเวลาไปสอนนักเรียนนะครับ อ่าเนี่ยซูมเข้าไปเป็นภาพจำลองนะครับ เนื่องจากว่าภาพจริงเนี่ยปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้เหลือหลงเหลือสภาพดีขนาดนี้นะครับ ก็หลายๆที่จะเป็นที่จำลองนะครับ โดยเฉพาะเมืองสำคัญที่มันอ่าเกิดเป็นซากปรักหักพังอยู่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นภาพจำลองขึ้นมา ซึ่งย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่ยังรุ่งเรืองอยู่นะครับ อย่างเช่น เมืองมาชูปิชูนะครับ มาชูปิชูที่ประเทศเปรูนะครับ แล้วก็สถานที่สำคัญของโลกเยอะแยะเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทำเป็น story เราก็ใส่เสียงใส่อะไรบันทึกลงไปให้เรียบร้อย แล้วก็กด stop ตรงนี้นะครับ stop ครับอ่า มันจะให้เราดูว่า เออเราจะดูที่เราทำไปเมื่อกี้เป็นอย่างไรนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะซูมออกมาปุ๊บ นะครับอ่าแล้วเราก็เห็นไหมนี่คือการเราไม่ได้กดเมาส์เลยนะครับ ปล่อยให้มัน move ไปตามอ่า story ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อืมอ่า นะครับอยากเลื่อนดูก็ปกตินะครับบางทีเราเห็นไหมมันก็จะรอจังหวะที่เราหยุดไปนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะใช้คำอธิบายเสริมเข้าไปนะอย่างเช่นว่า สำหรับนครวัดอ่าถือว่าเป็นอารยธรรมเก่าแก่ของประเทศกัมพูชา แล้วก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งมีอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็คือเนื้อหาที่เราจะอธิบายไปนะครับนะก็ซูมไปนะครับ มุมไหนอะไรต่างๆนะครับ หรือแม้แต่จะทำ story เรื่องอะไรก็ได้ อย่างเช่นการเดินทางของ มาโคโปโลเงี้ยนะครับ หรือนักเดินเรือชาวอะไรสักสักสักอย่างหนึ่งนะอย่างเช่น ชาวโปรตุเกสชาวอะไรต่างๆ ที่เราจะทำเนี่ย เราก็สามารถทำเส้นทางเดินเรือของเขาค่อยๆ move มาทีละหน่อย แล้วก็ทำเป็น story เป็นวิดีโอขึ้นมานะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมันอ่ะเราจะมาบันทึก บันทึกวิดีโอเราจะบันทึกอย่างไรก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ปุ่มแผ่น ซี ดี ตรงนี้แผ่นแผ่นดิสเกตนะครับ เอาไว้ save กด save ครับ นะครับ อ่าเราก็บันทึกไว้นะ อ่าตั้งชื่อเป็นอ่า อะไรดี อ่าอังกอร์วัดละกันนะครับอ่าพิมพ์เข้าไป A N G นะครับ K O R โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ นะครับบันทึกตกลงไป อ่าตกลงเรียบร้อย หลังจากที่ เราบันทึกสถานที่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ปิดตรงที่มันแสดงผลตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับนี่ไหมตัวที่เราเซฟไว้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าอังกอร์วัดนะ คราวนี้นะครับเราจะสร้าง เราจะสร้างวิดีโอจาก จากเรื่องที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วไปที่โปรแกรมสร้างภาพยนตร์นะครับ อ่ามันจะถามว่า บางทีถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยตรงสถานที่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีสถานที่ของฉันที่ฉันเคยดูไว้ หรือสถานที่ชั่วคราวหรืออะไรเนี่ย ให้ดูตรงนี้นะครับ ทัวร์ชมที่บันทึกไว้ที่เราจะมาทำเป็น เป็นภาพยนตร์นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเห็นไหมข้างบนก็คือ start a tour สถานที่ของของฉัน sightseeing ไม่ใช่นะครับ ของเราต้องเลือกตัวนี้นะครับ ที่เราตั้งเซฟไว้นะครับ อังกอร์วัดสถานที่ของฉันนะครับ แล้วก็บันทึกลงในไดอะไรก็เรียกดูครับ เอาเก็บไปไว้ที่ไดอะไรได D ได E อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เอาให้หาชื่อได้ง่าย ๆ แล้วก็ตั้งชื่อไปนะครับอ่าอาจารย์ก็ตั้งชื่อเป็นอังกอร์วัดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เซฟมันไว้ตรงนี้นะครับอ่าเราของอาจารย์พอดีมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอ่าสมมุติว่าตั้งเป็นอังกอร์วัดหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าเซฟไว้นะครับ คราวนี้ ค่าพารามิเตอร์ของวิดีโอก็คือความละเอียดของภาพนะครับ ถ้าเครื่องใครที่สเปคเครื่องสูงๆก็สามารถเลือกได้ระดับ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หรือ ยู เอช ดี ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี เลยนะครับ แต่ พอดีเมื่อกี้ลอง run ดูแล้วนะครับ แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบ สิบ นาทีเหมือนกัน นะครับ ลองใช้ตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ประเภทไฟล์ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อเป็น M A M J M J P E G นะครับ .เอ็ม พี โฟร์ นั่นเองที่เราสามารถไปเปิดกับโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ กดคำว่า สร้างภาพยนตร์นะครับ อย่าลืมนะตรงนี้นะ เราต้องเลือกเป็นตัวที่เราเซฟไว้นะครับ ตรงนี้บางคนถ้าเป็น หอไอเฟล ตรงนี้ก็ต้องตั้งชื่อเป็นหอไอเฟลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เราเนาะนะครับ แล้วคราวนี้ตั้งชื่อมาปุ๊บแล้วก็คราวนี้ก็กดคำว่าสร้างภาพยนตร์นะครับ อ่าพอกดคำว่าสร้างภาพยนตร์ปุ๊บ นะครับ มันก็จะเนี่ยครับขึ้นว่าโปรดรอขณะที่บันทึกภาพยนตร์นะครับ มันก็จะวิ่งออกมาไปเรื่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปก็ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาของการบันทึกภาพของเรา แล้วก็ ข้อมูล ภาพยนตร์ของเราว่าสั้นยาวแค่ไหนนะครับ อ่าแล้วเราก็นั่งรอไปนะครับ รอจนกว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อครบแล้วมันอยู่ที่ไหนนะครับอ่า โอเค สมมุติว่า เดี๋ยวอาจารย์จะตัดช็อตไปที่ การเล่นวิดีโอเลยนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวจะหยุดไปก่อนเนื่องจากว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์มีแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนของเราก็คือปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จไฟล์นะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะหยุดบันทึกก่อนนะครับ อ่า อ่าต่อไปเห็นไหมไฟล์ที่เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็เปิดเล่นกับโปรแกรม Player ทั่วๆไป ใน ในคอมเรานี่แหละนะครับ อาจารย์ก็จะเปิดกับตัว Pod Player นะครับ อ่าเปิดขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะหมุนของมันธรรมดาปกติ เนี่ยมันก็คือไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมอ่าเราก็นั่งดูมันไปแล้วก็เออทำกิจกรรมก็เช็คดูว่าเอองานที่เราทำอยู่เนี่ยมันขาดเหลืออะไรตรงไหนก็สามารถ ดูได้ก็คือเป็นไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ ที่เหลือก็เอาไปใส่เสียงกันเองไปปรับเองนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็อาจารย์ก็จะเอาไว้ ให้ดูในเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เห็นไหมก็ลักษณะของการ หมุนก็หมุนตามที่เราทำเป็นวิดีโอไว้เป็นเป็นเป็นภาพยนตร์ไว้เมื่อกี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอา อนุญาตไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว จะได้ พบกันในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ ขอขอบคุณนะครับโปรแกรม Google Earth Pro นะครับ ซึ่งทำให้เราได้ สามารถผลิตสื่อดีๆ เอาไว้ใช้สอนนักเรียนได้ดีๆนะครับผม ขอบคุณครับ